สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะ เด็กหญิงสำค่ะมันนี่เห็นวันเด็กค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นอุ้ยไม่ได้กระรุ่นว่าแต่ตายแล้วรัตนศิลป์ไปเรียนกรุงเทพพัทยาฝนตกข้ามเนนอนมาจันว่าโอ้ยเสียใจนะคะรัตนศิลป์มารอบนี้เจเมแรงมาที่ขั้นรถคุณค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่นสวัสดีปีใหม่โชคดีสู้คู่สู้คนเด้อค่ะขอให้โชคหมานแต่ปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบอันมีแต่แนวดีๆมาสู้น้องลุงลูกหลานสู่คู่สู่คนมันหมานกันถือลอตเตอรี่สุงวดเด้อจ้า แนวมันบดีกระทิมไปกับปีเก่าเริ่มต้นในปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆจังย่ายยังสิ่งก็คือกันเป็นหนีตั้งปีเก่าโอ้ยฮอดปีใหม่แล้วย่ายว่าใส่หนีเลยปีเก่าเพราะมันคนละปี มาเริ่มต้นปีใหม่กันนะคะเพราะฉะนั้นมื้อนี้รัตนศิลป์นิตาจราชมาด้วยใจสุดท้ายมื้อนี้ในกรุงเทพมหานครปรับใหม่ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเสียงน่ะบ่เนาอีกแล้วล่ะ เสียงบ่เทาอีกแล้วดีแล้วกับเครื่องเก้านั่นล่ะมือมีเพิ่นมามีไข่ไหม้ก็เลยสดใสแจ่มใสแบบนี้แหละจ้าเพราะฉะนั้นวังหัวคำดักก็รีเพิ่นมาขอให้ลดลงอีกเพราะฉะนั้นเข้าใจในสถานการณ์ของเราบ้านเมืองของเราด้วยนะคะดีอกดีใจที่มีโอกาสเด็ดมาพบมาพอลูกเต้าเล่าหลานน้องนุ่งสู่ขู่สู่คนในช่วงระยะปีใหม่จังสี่นะจ้ามื้อนี้วันที่สิบสี่หนึ่งค่ะ
ได้สาม
จ้า
มื้อนี้วันเกิดเจ้าว่าแม่นติวันที่สิบสี่น่ะ
แม่นมันขายวันเกิดข่อยจะปีใหม่พอดีเนี่ย
โอ้ ย
ข่อยจะมาทำบุญเนี่ยเท่าน้อย
สิมาทำบุญใส่บาตร
แม่นข่อยจะมาใส่บาตรเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของข่อย
เออ
บัดนี้เจ้าได้หยังมาใส่บาตรวันนี้
มื้อนี้เขาได้อ้อมมาขอยตัว
โอ้ยแล้วมาข่อย
แมน
มาข่อยจูบดิตี้
มาขอยจูบนี่แล้ว
โอ้ยเห็นจังไหนจังต้อยก้นทัน
กับมันต้อยก้นบ่ท่านน่ะล่ะข่อยอ้อมแล้วข่อยจูบบ่ได้ข่อยเลยเอามาใส่บาตร
ว่าว่าพระข้างนอกเจ้าจูบว่าได้พระจะได้ที่จูบได้แต่บัดเนี้ย
ก็แล้วแต่เดี๋ยว
ได้แค่นี้มันได้หยังไม่ใช่บาท
ก็ได้แกงขี้เหล็กมาใส่บาตรนะเพิ่น
โอ้ยแกงขี้เหล็กนั่นน่ะเห็นเจ็บนาวนายโยงมือแรกนี้ต้มจากน้ำมันบ่ขมจี
เออ ขอมาต้มจากน้ำขอแกงเลย
แกงแรกมันก็ขมขึ้นนี่แหม
กันย้อนว่ามันคงนี่ล่ะมันกินบ่ได้ขอจังเอามาใส่บาตรนี่นะ
โอ้ยว่าไปช่วยไปที่น้องพระเจ้านี่ก็ได้เนาะตั้งใจทำได้ไหมทำบุญนะน่ะทำบุญไม่ชาตินี้ชาติหน้าเขาตายไปให้ไปกินแนวมุนั่นล่ะพระเพิ่นนั่นเพิ่นสิบ่แจเจนวัดเจนว่าของเฮาดีเพิ่นยังมีองค์เดียวนึงแต่ที่แรกนั่นเพิ่นบ่ได้อยู่วัดเฮาดอกเพิ่นเป็นพระจรจัด เอาเพิ่นเป็นพระจรจัดงานมากกว่าเพิ่น
แม่ออก
โอ้ย
พระจรจัดจังใด ทุดงเด่นนี่
อย่าไปก็โดนติค่ะ
แมน
จักไรเห็นงานผ่านหน้าบ้านฉันมาถามว่าอยู่วัดไหนหลวงพ่อบ่มีวัดพนา
อืม
หลวงพ่อ
เออ
นมัสการค่ะ มื้อนี้วันคล้ายวันเกิดฉันหลวงพ่อ ฉันตั้งใจค่ะ ทักไปที่มาทำบุญสิอ้อมกบมาถวายหลวงพ่อแม่
เอา กบนี่เอามาจากไสล่ะแม่ออก
กบนั่นงูขาบมาหมาขาบต่อฉันที่เห็นหลวงพ่อฉันเลยไปรายงานเอา หลวงพ่อฉันอ้อมมาทันตั้งใจคักนี้ฉันนอนหลับไม่น้องพ่อพ่อได้อ้อมกบหลวงพ่อฉันฝากไปอ้อมเอาเองเด้อค่ะ
อ๋อ กบยังเป็นเป็ดอยู่ตัวนี้
ก็กบเป็นๆนี่แหละค่ะที่แรกฉันก็เสียออกมาอยู่ดอกฉันเก็บผักไว้แต่เมื่อวานตื่นขึ้นมาอย่างผักเหี่ยวจังหำผักนี่มันเลยบ่เป็นตาเสีย
เอา
ฉันก็เลยบอกมาหลวงพ่อเอาเอาของไปก้อนรถค่ะไปอ้อมเอาเอง
อ้อมแบบใดล่ะอ้อมแบบใดไม่ออก
มัน มันอ้อมไม่ยากหรอกค่ะหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อว่าขาสัตว์เป็นบ่คะ
โอ้ยขาสัตว์บ่ได้ตัว
มันไม่ยากหรอกหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อว่าขาสัตว์นั่นน่ะต้มน้ำมันนอนพอน้ำเดือดๆกันย้อนกบใจ
เอ็งด่ะ
แนวใจกับผักใจกับเป็นบักบวบหอมเนี่ยค่ะ
อืม
ผักกระเย้งให้หอมด
โอี
คันอยากไก่มันแซ่บกับใจผักหยอหีบ่ตื่นนะหลวงพ่อ
้ โอ้
เกี่ยวแซ่บคักปันไหน
อืม
หลวงพ่อวันเกิดฉันขอฝากเต้าไปปล่อยเนี่ยค่ะ
เอา
พี่น้องกรุงเทพแถวมีนบุรีนี่มันบอกว่าปล่อยเต้าเกิดชาติหน้ามันหีใหญ่พะนะ
โอ้
นั่งอยู่นักเก้าอี้มือนี่ใหญ่เบิร์ดเลยค่ะคนปล่อยเต้า
แม่นติ
หลวงพ่อกุ้งเผา
อืม
เหลือตัวเดียวท่านี้ฉันมาตำน้ำจิ้มมาหลวงพ่อไปตำน้ำจิ้มเอาเองนะค่ะ
โอ้ ไม่ออก
จ๋า
ไม่ออกเกิดปีไหนก่อน
ฉันเกิดปีมะเสงค่ะ
ปีมะเสงนี่ปีงูต้นเห็นไหม
แมนค่ะ
ฉันมีเวลากับปล่อยงูในเด้อ
โอ้ ปล่อยงูติหลวงพ่อ
แมน
จ้าฉันตั้งใจค่ะอยู่หลวงพ่อเอาปล่อยปาก โอ้จะแตกสาวแต่หลวงพ่อ
โอ้ยอาตมาลืม
หลวงพ่อยันงูอยู่ติ
โอ้ยย่านตัวไม่ออก
เดี๋ยวฉันสิมอให้ก่อนมัน เอามันเน่าละละขันมาตอดดอกหลวงพ่อฝากไปปล่อยเนี่ยค่ะ จ้า
โอ้ย
มาชมย่านที่บัว
อย่าตอดพระได้งูเอ้ย
หลวงพ่อวันเกิดฉันนี่มีเงินอยู่นี่ห้าร้อยฉันที่ทำบุญ
ง่วยดีแล้วไม่ออกพ่อดีแล้วมาใส่ค่าฟืนค่าไฟซอยลงพอเนี่ย
เอาขับว่าอยากใส่ปิดไว้ว่าเป็นดิดน้ำก็ไฟขนาดสิมาเดือดร้อนยังไม่ออกเลยนี่ เนี่ยหลวงพ่อเงินห้าร้อยหลวงพ่อมีท่อนสามร้อยบ่คะ
เอา ท่อนสามร้อยจังไหนอาตมาบ่ได้เอาเงินมานำเนาะ
อ้าวเสียงยังมาเตรียมมาแน่ฮะเดี๋ยวทอดแนวไหนนั่นเด้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยบ่เตรียมเงินมาวันนี้แม่เอาหลวงพ่อว่าท่านหลวงพ่อติดหนีชั้นสามร้อยเด้อค่ะ
โอ้ยอยู่จะซื้อก็ได้เป็นหนี้ไม่ออกวัน
อ้าวว่าน่ะ โอ้ย
หลวงพ่อ
เออ
อีฉันได้ของไม้มาใส่บาตรค่ะ
เขาไม่ขึ้นเลี้ยงเถอะละไม่ออก
ของไม้จะปีกายนี่ค่ะ ปีนี้บ่มีดอกของไม้น้ำท่วมเมื่อละค่ะ
ตั้งใจเฮ็ดแม่ทำบุญนั่นน่ะ
โอ
เอาว่าตายยังยังหน่อย้
ย อ้อมบอกว่าตัวพามขี่กากเป็นหวงไงแม่เรา
หลวงพ่อเคยสันไก่ เค เอฟ ซี บ่คะ
เอาบอแล้วอยากสั่นยุ่นแล้ว
มาบอกเป็นตะลิตูนแท้ฉันตั้งใจว่าฉันสิใส่บาตรไก่
เออ
เค เอฟ ซี แม่หลวงพ่อ ไปห่างแต่เศร้าโพดห่างเขาบ่เปิดแม่ก็เลยไปได้ปิ้งข้องไก่ไม่หาบาทมาหลวงพ่อ
เอา
มันก็ไก่ตัวเดียวกันแล้วนะหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อมันเหลือครึ่งหนึ่งแหม
อีกเครื่องนึงไปใส่
ครึ่งหนึ่งแมวรักกิน
โอ้ย
มีหน่อยท่านตามหน่อยนะหลวงพ่อเนาะได้บุญเท่าใดฉันก็เอาดอกฉันเป็นคนบ่โลภมากสาธุเด้อผู้ขาใส่บาตรท่านปิ่งข้องไก่มือนี้ให้ได้กลับขึ้นมาลอยล้านพันล้านเด้อจ้า ตัว
มาเอาหลายแต่สาโค้งไก่ซื้อ
ได้หลายเห็นเนาะ
เอาเอาเอาตั้งใจรับพรไม่ออกเลย อายุวันนังสุขังพาโล
โอ้ยหลวงพ่อให้พรมาถือ
เอ้าว่าจังไหนสัน
ว่าไปทั่วข้างนอกอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
หลวงพ่อ
จ้า
งวดก่อนนี่ฉันสุยพิษมาหนึ่งจะไปบอกเป็นปัญหาเขาบอกเป็นโตโลดงวดก่อนหลวงพ่อฉันตีแปดเจ็ดหลวงพ่อมันออกตัวกลับสี่หกงวดนี้บอกเป็นโตเลยหลวงพ่อจะทำบอกเป็นปัญหาทอ
โอ้ยไม่ออกเลยอาตมาเป็นพระอาตมาไม่อยากบอกดอกบอกถึกสูงวดแล้วยันเจ้ามือเพิ่นเก่งเฮ็ดจังไหนอาตมาก็บ่บอกงวดนี่แปดศูนย์
บอก
ยายสาม จะนั่งอยู่ใกล้หลวงพ่อก็มูเจ้าได้ยินว่าตัวไหนอย่าอักเอาผู้เดียวเด้อ
เก้าเจ็ด หูแตกพูดบอก
โอ้ ยายสำยายแป้นยายน้อยมื้อนี้คือพากันมาแต่เช้าแท้น้อ
แต่เช้านั่นตัวมันไข่วันเกิดฉันพ่อแม่มาทำบุญใส่บาตรไปแล้วมั้งหัน
ดี โอ้ดีหลายดีหลายอ้าวกราบสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาเด้อ
จ้ะ
มื้อนี้เปิดเครื่องขยายเสียงมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบว่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญบุญผาป่า
แมน ป้าป้า
สำหรับคุ้มเหนือคุ้มใต้เฮ็ดต้นผาป่าแล้วเอามาโฮมกันศาลากลางบ้านเพื่อเฮาจะได้รอคณะของเงาเนาะแม่สำเนาะ
มาแล้วมาแล้วผู้ซอย
โอ้ยมาพอดี
โอ้ยบ่ได้รับตาเข้ากันจักเม็ดผู้ซอยสามีเอ้ยข้าขีดตั้งแต่ซ้อน
ฉีกซองเอาเงินมาเสียบต้นนี่นี่แม่นิด
ฮัลโหล
เอาของนั้นมาเสียบต้นแล้วเอาพุ่มที่แค่สามเด็ก
นี่ คือกลุ่มแม่นิดกลุ่มแม่ปน
พี่
กลุ่มทั้งบ้านเขาอยู่ในเหลืออีกหาหมู่บ้าน
มันมีบ้านอย่างเนี้ย
มีหาบ้าน
เออ
บ้านโน้นหีหมองบ้านหนองหีหาวบ้านสาวหีโหกบ้านโศกค่อยโกนบ้านโน้นค่อยเสียบ
เอา
ที่ได้เงินมันสมทบหลายคัก
โอ้โอ้ดีไรเด้
ป้าก็คือดี
อ่ะพอดีแหละคนนายนกเพิ่นไปได้ผัวฝรั่งอยู่ต่างประเทศเพิ่นกำลังบินมาสมทบบุญน้ำเฮาได้หมดนี่โอ้ยบินมาแล้วบุญเอา
โอ้ ยมาพอดีมา
เอาลงลงลงคนนายลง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 เอ้ยหัวแดงจะคืน
ฮัลโหลฮัลโหล thank you วันนี้มา
บุญเนี่ยฝรั่ง
ฮัลโหลมินิส
อ่ายายสำน้ำแน่
ฮัลโหลยายสับพันเกอร์
เอาแม่ซ่องยังขาวขาวแผ่แหวกคนนาย
โอ้ยเสียใจนะคะนี่ไม่เรียกซองนะคะ
เขาเรียกหยัง
เขาเรียกว่าเช็คเงินสด
เช็คเงินสดบาทคือสิหลายบาทเนาะ
โอ้ระดับเมียฝรั่งต้องหลักห้านะคะ
ห้าแสน
no
ห้าล้าน
ห้าสิบบาท
เอาใส่เงินไหนเนี่ย
กองเงามาแล้วกองเงามาแล้วค่ะ เอากองเงามาแล้วก็เงาเลยแล้ว
เอายาวยาว
เงาจะไหนเข่าเขาหรือที่แตกดู เอาเอาแม่ขั้วไอ้แม่ขั้วเตรียมสิ้นไว้จักหาโลนะมาจากคนละแม่สาม
โอ้ย มา
สามสิบคน สามคน
โอ้ย
พอผู้ชาย
เออ
ให้เงินไปจ้างกองย่าสามพันไปใส่ไปจังได้สามคนหนึ่งเนี่ย
เอาเมาลงไปพันหาเมามากกับพันสี่แต่พันนั้นตกเซ่สองร้อยอยู่ได้แม่สามเอาจังสี่ซะขึ้นเชิญคุณพ่อพยาบาลมาเปิดงานซะเนาะเอาเชิญคุณพ่อพยาบาลมาเปิดงานเด้อเอา เอาก็เป็นจังสั่นบัดโอ้ยตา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 ยคุณพ่อก็เป็นจังสั่นเอาเปิดงานเปิดงานแล้วถ่าโดนแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
เฮ้ย
ทางพี่
พี่พี่น้องอยู่ทางนั้นน่ะ
สวัสดีแท้ผู้เป็นตะกี้เนี่ย
แขกก็มีเกียรติ
เออวันนี้เป็นมื้อบุญ ห้ามกินเหล้าในวัด
เอาบอกแต่ผู้อื่นคุณพ่อคือจีน
อันนี้กินอยู่ในบ้านจังมา
โอ้
เป็นห่วงเยาวชนลูกหลานกันเฮายันเมา
เออ
เมาวันนี้มันเสียสติ
เอา
การกินเหล้าวันนี้
พอดีคุณพ่อคือกิน
อันนี้กินยาดอง
เอากับพ่อมันเก่าแล้วนะ
บ่กินหลายกินพ่อกินข้าวเสีย
โอ้ยบ่แซ่บบ่ดูนี่
อยากให้คนเราเลยมันเยอะ
เอา เอาเปิดงานเปิดงาน
Happy birthday to you.
คนละงานไปไปโอ้ย โอ้ยนายพยาบาลดิ
ขบวนกองย่าเขาจิมามวนหลายบุญไปเอา
ไป
งานบุญยิ่งใหญ่ ของไทยอีสานสนุกสนานบ้านเหนือบ้านใต้ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ตายายต่อสาวพ่ออายได้พากันมวน แห่กันลอนอ่อนซ้อนผู้เฒ่า มาเด้อหมู่เฮามาเฮามามวนให้น้องสาวลาบอนทำนาขบวนหมู่เฮามามวนกะบอนแห่ฟอนแห่ เสียงแค้นกันเสียงพินมันใจสิขาดเสียงของยาวฟาดตุ่มเปิดตุ่มเปิด ทักหัวใจจนบ่อยากสิเดิน เงียบมาเอินแม่เขามาให้กับบ่ไป อ่อนคักคักย้อนให้มันคักคัก แทงเหล่าใส่ปากบักขามออกลองคอ เราขาวควรหน่อยของคอยบ่ต้องขอ เมื่อควรนี่รอเราสาโทให้ ไง แห่กันร้อนอ่อนซ้อนต้นขับมาคุณให้ใบหนาใบห้าร้อยใบพัน มาเด้อพี่น้องบอกมามวนน้ำกัน หมู่เฮาเบิกบาน คนอีสาน มักโน ขอบคุณน้องสาวครับ เจ้า มาเด้อพี่น้องมาเอาบุญมาป้า มาแห่กันก่อนน้ำโรงงานที่งานรัตนศิลป์ตามพยาลาน้ำกันเด้อครับเด้อ บอนคักคักย้อนให้มันคักคัก แห้งเหล่าใส่ปากบักขามป้อมลองคอ เราขาวขวดน้อยของข่อยว่าต้องขอ เมื่อขวดนี้รอเราสาโทให้ แห่กัณหลอนอ่อนซ้อนต้นผับป้าบุญใหญ่ใบหนาใบห้าร้อยใบพัน มาเด้อพี่น้องออกมาวนน้ำกัน หมู่เฮาเบิกบาน คนอีสานเมามวน ขอบคุณครับ เฮ้อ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 
จาก